สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ BMX Racing Boy วันนี้เรามาแข่ง BMX ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 1 ปี 2564 ครับ
จังหวัด
จังหวัดสุพรรณบุรี อันนี้ก็คือตี้เอง
ใช่เปล่า
โมโต 1ใช่
อ๋อ รุ่น 11 ปีชายครับ ฮีที่ 3 โมโตที่ 1คนตี้เอง ตอนนี้เป็นไงบ้าง ออกเกรดอะไร ตี้ออกเกรดอะไรนะ
เกรด3
เกรด 3 แล้ว ดาเนียลแรงมากอ่ะ ดาเนียลเก่งมากครับ ต้องถามดาเนียลแล้วซ้อมยังไง โหดจัดดูดิ นำริ้วเลยครับ คนที่2ใครอ่ะ
เชฟ
คนที่3อะลูก
ปอโต้
ปอโต้เมนวลทุกลูกเลยอะโหดอ่ะ
ตี้คิดว่าถ้าเกิดเมนวลอะถ้าเมนวลอีกอะตี้จะไปชนล้อนะล้ม
<laughs> ไม่เอาสิ ไม่ทำเพื่อน แต่ตีปาว่ารอบเนี้ย ตีก็ดีนะ ได้ที่3ใช่ปะ
ที่
มาที่ 4
สี่ทุกรอบ
อ้าวเหรอฮะ ที่4ทุกรอบเหรอครับ โอเค ก็แต่ว่าดูปั่น คล่องขึ้นอ่ะ มาดูพี่ชายรุ่น 12 ปีชาย พี่มิว ของพี่มิวนี่ก็โหดจัด
อันนี้พี่มิวได้ที่3
ครับ โอ้วันนี้เสียดายของพี่มิวสุดๆ เดี๋ยวจะดูว่าทำไมถึงเสียดาย ป้าเห็นพี่มิวเข้าโค้งป้าก็ ทำได้ดี พี่มิวก็เติมได้ดีเนี่ย มาที่3เลยครับ ดูว่าเพื่อนขึ้นมาเบียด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 แต่พี่มิวรอบขาก็โอเคอยู่นะ เนี่ยแต่ตอนลงแบงค์2ตรงนี้พี่มิวไม่เติมอีกนิดนึง ถ้าพี่มิวเติมอีกนิดนึงก็จะเข้าเร็วขึ้นอีกนิดนึง
พี่แอร์กระชอก
พี่แอร์ รอบนี้พี่แอร์กระชอกพี่แอร์เลยไปที่5เลย ใช่ อันนี้โมโต1พี่แอร์หลุดไปที่ 5ใช่ครับ
ได้ที่ 5เลยเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวดู พี่มิวมาที่3นะครับ รอบแรกพี่มิวมาที่3ป้าก็กะว่าวันนี้ยังไงก็เข้ารอบชิง อันนี้อีกฮีทอันนี้ฮีทที่ 2
แต่จริงๆไม่เข้ารอบชิงเพราะเข้า final B แทน
<laughs> ขนาดได้ที่3โมโต
4-4
4-4ยังตกรอบอะครับ โอ้โห เศร้าเลยครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยว สนามหน้าเจอกันใหม่ ดูพี่นอน ดูพี่อาร์เซนอลเห็นปะ รอบขายังกับจรวดอะพี่อาร์เซนอลอะ ป้านั่งดูอยู่เมื่อกี้ ก็ เรา BMX เนี่ยเราต้องฝึกรอบขาให้จัดๆนะครับ แล้วก็ถ้ามันจัดจนนั่นแล้วเราก็ เต็มที่แล้ว ในหนังสือที่ป้าอ่านเขาบอกว่าถ้ายังปั่นไม่ได้ถึง100เท่าไหร่นะ80รอบต่อนาทีแปลว่ายังไม่เต็มที่ อ่ะ
ปักเหม็น
นี่ป้าเองป้าเอง มาดูป้ามาดูป้าจบเลยจานแดงมานี่ ก็อยู่รุ่นป้านี่จบเลย ไล่ไม่ทันฝุ่นเลย
นิดเดียวกันน่ะ
ไม่เห็นฝุ่นจานแดงเลยจานแดงขึ้นสูงเลยนะเนี่ยเห็นไหมจานแดงแรง จานแดงโดดลูกสามด้วยเมื่อกี้ ดูเมนวลโอ้ย แล้วป้าจะไหวเหรอเนี่ยดูเดี๋ยวเนี่ยกางเกงแดงเนี่ยไม่ไหวแล้วครับ รอบแรกนี่ตามพี่เนกยังไม่ไหวเลยอะ
ใครอะที่สี่ใครอะ
ที่สี่ลุงโต้งปะพ่อดีๆปะอ๋อไม่ใช่อันนี้พี่จากสเปเชียลบอยนะพี่โต้ง พ่อดีๆอยู่ที่ห้า
3 นะครับ 2 3 เรามาดู
จานแดงก็เข้ารอบไป
หนึ่งนั้นจะเข้าเส้นชัยและเข้าเส้นชัย
สามโมโตไม่มีไล่แกทันเลยไม่มีใกล้เลยดีกว่า ออกตัวปุ๊บก็หายไปเลย ลุงเนกลุงเนกลุงเนกก็สบายนี่ไปเอง <laughs> อ่ะมาดูอ๋อนี่ลุงยุทธลุงยุทธ <laughs> แม่ได้ถ่ายลุงยุทธไว้รอบหนึ่งครับ ลุงยุทธรุ่น45ปีหน้าป้าก็ไปลงรุ่นนี้อีก เฮ้ย พี่ตี้กับพี่มิวก็ต้องสู้ๆนะ
ตอนนี้เป็นทีมไหนเอ่ยเสื้อสีฟ้าฟ้าครับ
เอาไม่ใช่ครับเป็นโกวิททองใบสีครับทีมไทยแลนด์ครับ
โอ้ ไม่ธรรมดาครับทีม
แชมป์ประเทศไทย
ของเราแชมป์ประเทศไทยตามมาด้วยพี่ปอครับ893ครับ
ยังเก๋ายังเก๋าครับนะ
รุ่นนี้รุ่นเก่า นี่โค้ชดำถึงจะต้องมาดูข้างเวทีเลยครับข้างสนามเลยครับ
หาดาวรุ่งเหรอครับ
ใช่ครับหาดาวรุ่งครับ 40 ปีชายไป
ใช่อันนี้ก็เป็นโตโน่นะครับกับ
มา
ต้นไม้นะครับ
หืม โตโน่กับต้นไม้อยู่ด้วยกันนะลูก
ต้นไม้ ใช่แล้ว
อืมขาแรง
ใช่แล
เนี่ยดูจังหวะออกตัวนะแต่ตี้ก็ออกดีนะเนี่ยแต่ก้านแรกปุ๊บโตโน่หายเลย
้ว
แต่ว่าตอนหลัง
โอ้ยก็มัน ตัวใหญ่ขนาดนั้นมันก็แรงระเบิดก็ยาวๆไปเถอะ
โตโน่ก็ซ้อมเยอะด้วยแหละ เนี่ยเข้าแบงก์ก็สวยโตโน่ทรงปั่นดีมาก เนี่ย ดูปั๊มเนี่ย วืบวืบเลยดู ก้มตลอดเลยครับดูต้นไม้ก็เหมือนกัน ใช่ป่ะต้นไม้พะเยาครับ
แซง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 
เนี่ยแล้วต้นไม้นำมาแล้ว
เมนวลด้วยเมนวลเกินด้วย
ออกโค้งสองมา ตัดใน น่าจะตัดใน
เมนวลเกินด้วยต้นไม้เมนวลเกินด้วย
โอ้ยเกือบแต่สบายต้นไม้นี่ skill สุดยอดแรงก็ดี ปึ๊บรอบนี้เลยต้นไม้เลยที่หนึ่งครับ
ใช่แล้วที่หนึ่งครับ
ไปเดี๋ยวต่อไปดูของ พี่มันตี้เราบ้าง เป็นไงบ้างรอบนี้โมโตสองนี่ออกช่องอะไรลูก
ช่องห้า
ช่องห้าเหรอครับช่องห้านี่ช่องห้ารู้สึกดีไหม รู้สึก
เป็นสี่ดีกว่า
ชอบเลนสี่ดีกว่าเนาะ
แต่
แต่รอบนี้ได้ที่สี่เหมือนเดิมใช่ไหมครับลูก
ใช่ รอบนี้ที่ออกตัวช้า
ออกตัวช้าไปหน่อย เราต้อง ดูไฟแดงใช่ป่ะครับแล้วก็กระชากออกไปเลย
เมื่อกี้ที่มัวแต่ไปดูคนอื่น
เออมีรอบหนึ่งอะป้าใส่คิดกับไม่ทันนะเสี้ยววินาทีสุดท้ายเลยแต่ใส่ทัน น่าจะรอบแรก
ชิดมี ซีเรียปะปะปะ
ป้าต้องยืนเกตเยอะๆไม่ค่อยแม่น
นานาซับนา
ตี้ออกตัวดีทุกรอบป้าดูละ เหมือนว่าออกมาเนี่ยที่สองที่สามอะไรตลอดนะครับ ไม่รู้หลอกตาป่ะนะเนี่ยที่อยู่เกตห้าใช่ป่ะครับ ช่องห้าใช่ไหมครับลูก
นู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 
เสื้อสีฟ้าฟ้ากางเกงแดงล้อหล่อ
ไม่หรอ
เนี่ย ตี้ออกมานะเนี่ยเอ้ยที่หรือมันหลอกตา ปืบปืบแต่ตี้ปั่นดีมากอ่ะจริงป้าชมรอบขาดี เราต้องฝึกให้จัดกันนี้ ให้มันยิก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 เลยเนี่ยปึ๊บคนที่นำนี่แดเนียลอีกแล้วครับ ที่สองรอบนี้เป็นใคร
ปอโท
ปอโต้และที่สามก็เชฟที่สี่ก็มันตี้ครับ ปึ๊บปึ๊บมาแล้วแดเนียล ปึ๊บปึ๊บอ่ะ ปอโต้ไม่เห็นเมนวลเลยรอบนี้
ไม่รู้เลย
<laughs> เออ ก็ต้อง ธงสวยอะป้าชอบเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่ายรูปที่ธงกันนะ ป่าเอ้ยมีโดดด้วย ใช่ไหมที่โดดลงเนินนะ
ไม่รู้อ่ะมัน
<laughs>
เมื่อยขาไม่ไหวละ
พรุ่งนี้รอบ Final B โดดลูกสามเลยไหม สักหน่อยไหม
ไม่รู้
<laughs> อ่ะอันนี้รุ่นพี่มิว moto ที่สองก็ทำได้ดีครับจบที่สี่ครับ moto หนึ่งที่สามครับ moto สองที่สี่ moto สามที่สี่ป้าว่ายังไงก็เข้าเดินไปดูผลอย่างชิวๆที่ไหนได้แทบตกเก้าอี้ ตกรอบซะงั้น ไป Final B เฉยเลยโอ้ย
ไปอยู่ Final B ซะงั้นน่ะ ตี้ก็ไปอยู่ Final B พอไม่เข้า semi ได้ที่โหลเลย
คะแนน
semi อ่ะ
ครับก็คือรุ่นของพี่มิวคะแนนเท่ากันหมดเลย แต่ว่ารอบสุดท้ายอ่ะเราได้ที่สี่แต่เพื่อนอ่ะพอดีได้ที่สองเราเลยแพ้เขาเราเลยตกรอบไปรอบ Final B เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มิวก็จะโดดลูกสาม Final B โชว์ step พี่มิวอ่ะตอนปั๊มอ่ะ พี่มิวทำได้ดีครับแต่ว่าพี่มิวต้องชิดขวา ขวาขวาขวาไว้
เออตี้ก็บอกแล้วตอนเชียร์แต่มึงไม่
จะได้บังแต่ว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกันว่ามิวชอบออกนอก ฟ้าก็สังเกตหลายทีแล้วมิวก็ชอบมา เหมือนว่าพอออกนอกอ่ะมิวก็จะขึ้นสูงแล้วมิวก็จะมีแรงส่งเยอะกว่าเพื่อนใช่ป่ะลูกแล้วมิวก็จะมาแซงเขาหน้าเส้นได้สองสามครั้งเลยอ่ะ ที่ป้าดูสาม moto มิวน่าจะชอบแบบนี้
โมโตหนึ่งเหรอ
ใช่มัน นะไม่เป็นไรลูกคราวหน้าเรารู้แล้วเพื่อนมาแรงเราต้องจัดให้ทุกรอบ
นี่นุปะปะปะ
เราต้องกลับไปฟิตให้มากกว่านี้ เราต้องเหนื่อยให้มากกว่านี้ จะได้แรงได้ทุกรอบ บาย
ต่อไปใครอ่ะ
อันนี้ใครอ่ะ
ป๊า
บอกป้านานจัง <laughs> เอาเถอะปล่อยไปเถอะคนแก่ไม่มีอะไรแล้วดูจานแดงอันนี้ให้ดูจานแดง <laughs> จานแดงแกแข็งแรงมากฟิตสุดๆไม่น่า40เลยจานแดงเนี่ย ป้าก็โอ้โหดูดิเมนวลทั้งนั้น เดี๋ยวดูลูกสามโดดไหม
ไอ้นวล
เมนวลโอ้ย เมนวลยังไม่กล้าเลยป้า หงายทีเดียวเลิกเลย
ตอนนั้นอะที่หน้าบ้านอะ จุกวะ
<laughs> แล้วก็ที่ปรึกษาด้วย ที่ป้าทะลุโค้ง 3ไป
หืม อ๋อไม่ไว้มึงเลยนวล
ที่ เมนวลนั่นน่ะเรียบร้อยทะลุแบงค์ไปนู่น มันเร็วอ่ะพอเมนวลแล้วมันเร็วเนี่ยป้าส่งไม่ได้นะ
ใช่ โอ้ กระชอกอะ
ป้าต้องคว่ำข้อมืออีกวันติ
ป๊าไม่เข้าข้อมืออะ
นะ ป้าต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้จะคว่ำข้อมือเยอะๆเลยตอนปั๊มเนี่ย แล้วก็ต้องอย่างที่มิวบอกขาต้องยืดยืดหดยืดหดแรงๆโอ้ย นี่จานแดงเข้ารอบ แน่นอนที่ชุด แชมป์ประเทศไทยอีกอะจานแดงเดี๋ยวนะอ่ะมาโมโตที่3พิตตี้บ้างครับ
อีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ ดูพิตตี้กันยาวๆไปเลยปึ๊บเนี่ยพิตตี้ออกดีตลอดนะแต่แดเนียลดิ รอบนี้ออกไม่ค่อยดีนะตี้แต่ก็ที่ 4
ที่บอกแล้วรอบที่สามมันไม่ค่อยดี
แต่แดเนียลแรงมากนะกระตุกปุ๊บไปเลยครับ เราต้องซ้อมเกรดเยอะๆเดี๋ยวซื้อเกรดมาซ้อมที่บ้านดีกว่า
เกตบ้านเรามันไม่ค่อยดีอ่ะ
โลเกรดเลยไหม
ดูดิตี้ก้มหน้าก้มตาใส่
แต่เนี่ยดีเนี่ยดูดีดูขาตีดิปุ๊บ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 เลยป้าก็ ดีใจแล้วลูกชายทำได้ขนาดนี้เดี๋ยว กลับไปซ้อมมาใหม่
เนี่ย1 2 3 4ข้างหน้าห่าง 5 6 7หมดเลย
<laughs> ธงสวยชอบธงเดี๋ยวขโมยธงกลับบ้านเอาพวกนี้
เฮ้ยไม่เอา
<laughs> เอาธง UCI เลยนะ
ไม่เอา
ตืบ
เดี๋ยวโดนฟ้องร้อง
เข้าเส้นไปแล้วครับ มันเป็นมุกใครไปขโมยเขาก็
ที่กระโดดลงรอบเนี้ย
จับเอาทหารทั้งนั้น
โดดลง
3 2 5รอมาเลยโดดลงด้วยอย่างเงี้ย
เอาแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้โดดลูกสามเลยอ้าวพี่มิวมาอีกแล้วเกือบถ่ายไม่ทันเนี่ยเพราะตอนหลังนี้เขาไม่ขานชื่อแล้วใช่ป่ะ
พี่มิว
ปล่อยเลย
ใช่
โมโต1โมโต2ขานชื่อนี่โอ้โหรอกันเงิบ เนี่ยพี่มิวก็มาดีอีกอ่ะเนี่ยแต่พอดีมาที่ 2
ใช่แล้ว ได้ที่สองจริงเหรอ
จริงพี่พอดีมาที่2
ได้ที่สามไม่ใช่เหรอ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวพี่พอดีมาแซงได้ เนี่ยพี่พอดีโผล่มาพี่พอดีเข้าในมั้งน่าจะพี่แอร์ไปที่3เลยครับ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรพอดีก็เก่งขึ้นเยอะ
สุดเยี่ยม
พี่พอดีเขาก็ซ้อมเยอะนี่นี่นี่จึ๊บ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  จึ๊บเรียบร้อยเข้าเส้นชัยไป เป็นบทเรียนนะลูกไม่ใช่ว่าเราจะเข้าที่3ที่4ที่4แล้วเราจะเข้ารอบได้ไม่แน่นอนเสมอไปนะครับ
ต้องได้ที่สามแล้วก็สามแล้วก็สาม
<laughs> ต้อง คือสามโบโตจริงๆอะถ้าเรารู้คะแนน real time อะมันโอ้แต่มันก็ยากพูดยากอะ อันนี้ไปเอง
ถ้าเรารู้ว่าเขาจะได้ที่อะไรก็
คือที่อย่างที่1ที่2ที่1ที่2ที่3เนี่ยไม่เปลี่ยนเหมือนของตี้อะใช่
คืออะไร
อ่ะก็ที่1ก็เป็น แดเนียลที่2ก็ไม่เชฟก็ปอโต้อย่างเงี้ย แล้วที่4ก็มาเป็นตี้อย่างเงี้ยคือมันเหมือนเดิมอย่างเงี้ยถ้าเรา4 4 4เราเข้าแน่ ถูกป่ะแต่อย่างว่าของพี่มิวอ่ะพอดีอ่ะไปที่5ก็มีไปที่2ก็มีไปที่3ก็มีอย่างเงี้ย
เฮ้ยป้าแซงนันเอกได้เย้
พี่เนกแกอ่อยให้ตรงเนี้ย นั่นเนกแกบอกไปเลยพี่โรจน์ไปเลยไปเลยตั้งแต่โค้ง1แล้ว <laughs> มันจะชนกันพี่เนกเขาเลย หลบให้ป้าตั้งแต่แบงค์2ไม่ใช่แบงค์1พูดผิด ดูดิ ยิ่งปั่นยิ่งห่างครับ <laughs> ทิ้งเป็นทุ่งอาจารย์แดง อันนี้รอบ semi ครับ
เฮ้ย
โอ้ลุ้นกันเหนื่อยเลย
เฮ้ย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 
พี่ตี้ครับ 11ปีชาย
โอ้รอบนี้ที่ได้ที่สุดท้ายเลยอ่ะ
semi-final ไม่เป็นไรหรอกลูกเราก็พยายามต่อไปเมื่อก่อน
โอเค โอเค โอเค
semi ตี้ยังไม่เข้าเลยตอนนี้เข้าได้ semi ก็ดีแล้วมันก็สูสีกันนะรุ่นหนูก็ต้อง พยายามฝึกซ้อมอยู่บ้านนะบอกแล้วซ้อมเยอะๆ ปั่นเทรนเนอร์ก็ปั่นให้มัน sprint ให้มันเหนื่อยเหงื่อแตกหน่อยไม่ให้ปั่นชม YouTube ชม TikTok โอ้โห แล้วมันจะ ทันเพื่อนไหมล่ะ ซ้อมอ่ะพอเขาอย่างซ้อมที่บ้านเนี่ยนะบีอ่ะพอซ้อมเสร็จอ่ะก็ไปโดดต่อไปอะไรต่อไปซ้อมอีกต้องเสริมเข้าไปอีกเขาเหนื่อย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เขาเหนื่อยเท่าไหร่เราต้องคูณ2
เมนวลด้วย
ไม่งั้นเราตามเขาทันได้ไงใครเมนวลเมื่อกี้ ต้นไม้อ่ะ
โดดด้วยดีดีกับต้นไม้
โอ้โหขนาดดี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 มาอย่างนี้นะดีดีที่ 5 โอ้โหตาย
ยังได้ที่ห้า จริงเหรอ
จริงเนี่ย
ที่สี่ไหมเหรอ
เหมือนดีๆขึ้นไม่ได้หนูดูนะเนี่ยดีๆพยายามจะขึ้นแต่พอเห็นว่าเพื่อนบังลายอ่ะดูดิแล้วก็เลยตันไปหมดเลยดีๆก็ที่5เนี่ย เนี่ยต้นไม้ไปแล้วแล้วก็ใครนะปื้มปะ
ปื้มแล้วก็ดอน
ปื้มแล้วก็ดอน เหรอไม่รู้ดิ
ใช่ดอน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 
เพื่อนกันตี้จำได้ไหมจำไม่ได้ แบงค์3เนี่ยป้าเสียวที่สุดเอาจริงๆฟ้าขึ้นสูงตลอดป้ากลัว ความหลังยังจำได้ สู้ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ final B มาเจอกันนี่เป็นไงพี่ชายโชว์ step snakeboard
เล่น
พอได้เข้า final B เนียนเลย อันนี้พี่มิวตามมาเชียร์น้องตอนเซมิป้าเดินกางร่มอยู่นู่นนี่แม่ถ่ายวีดีโอให้นะครับ ไปเดี๋ยว พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าชอบ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กด subscribe ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ เสร็จแล้วมันร้อนเค้กเลย